หากพูดถึงแพทย์ชนบทตั้งแต่อดีตถือว่าเป็นผู้เสียสละมีเกียรติและศักดิ์ศรีกระจายแพทย์ลงสู่ชนบทมากมายไม่รับงานสบายกินเงินเดือนเอกชนแต่นั่นก็เป็นภาพเมื่อกว่า สามสิบ ปีเพราะในวันนี้แพทย์ชนบทกลับมามีบทบาทอีกครั้งในฐานะผู้บริหารระดับสูงโรงพยาบาลชั้นนำหรือหน่วยงานกรมกรองต่างๆเกียรติและศักดิ์ศรีแพทย์ชนบทถูกบดบังด้วยคุณค่าแห่งทุนนิยมไปแล้วหรือเมื่อนายแพทย์อารักษ์วงศ์วรชาติผอ.โรงพยาบาลสิชลและที่ปรึกษาชมรมแพทย์ชนบทได้เคลื่อนไหวโทรขู่นายแพทย์วิทูลด่านวิบูลย์ผู้อำนวยการองค์การเภสัชยกรรมว่าจะโวยวายหากตกลงสัญญาชุดตรวจโควิด เอ ที เค ของเลปูที่ประมูลชนะจนกลายเป็นประเด็นใหญ่โตนำไปสู่การฟ้องร้องหลายคนเริ่มเกิดสงสัยว่าเหตุใดแพทย์ชนบทจึงได้ออกมาต่อต้านโครงการของรัฐบาลก็ต้องย้อนกลับไปที่ต้นขั้วนายแพทย์สุพัฒน์ หาสุวรรณกิจหรือหมอจุกผอ.โรงพยาบาลจะนะซึ่งดำรงตำแหน่งประธานชมรมแพทย์ชนบทในขณะนี้มีแนวคิดหนุนม็อบต่อต้านสถาบันชัดเจนจากการเข้าร่วมชุมนุมเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นวันที่กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่นำโดยรุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลอานนท์นำพาประกาศยื่นข้อเรียกร้อง สิบ ข้อแก้ปัญหาว่าด้วยสถาบันกษัตริย์ฉบับที่หนึ่งและมีแนวคิดเห็นดีเห็นงามด้วยอีกทั้งเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายแพทย์สุพัฒน์ก็ยังได้ประกาศเป็นแกนนำแฟลชม็อบหาดใหญ่โดยเป็นการเรียกร้องจี้ให้ปล่อยผู้ร่วมชุมนุมที่กระทำความผิดตามกฎหมายความเคลือบแคลงใจในเบื้องหลังของแพทย์ชนบทยุคใหม่ก็มีมาเรื่อยๆว่าอาจจะมีพรรคการเมืองหนุนหลังหรือหนุนหลังพรรคการเมืองไหนอยู่หรือไม่และก็ชัดเจนในวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อสสก้าวไกลอาสาลงพื้นที่ตรวจโควิด สิบเก้า ร่วมกับแพทย์ชนบทเรื่องยังไม่จบเพียงเท่านี้เมื่อภาพจิตอาสาของแพทย์ชนบทถูกทำลายลงอย่างย่อยยับหลังจากที่มีผู้ได้ทำการตรวจร้องเรียนในความไม่เหมาะสมเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาว่าชมรมแพทย์ชนบทลงพื้นที่ตรวจโควิดและหากพบว่าผลเป็นบวกจะส่งผลไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาที่มีนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัชรานุกูลเกียรติอดีตประธานชมรมแพทย์ชนบทเป็นผอ.อยู่ซึ่งที่น่าแปลกใจก็คือหัวกระดาษเขียนชัดเจนว่าหมอชนบทร่วมมือกับพรรคก้าวไกลดูแลชุมชนพหลโยธิน ยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นที่ชัดเจนว่าแพทย์ชนบทให้การสนับสนุนพรรคการเมืองแบบออกหน้าออกตาใช่หรือไม่ซึ่งน่าเจ็บปวดเข้าไปใหญ่ในกรณีของโรงพยาบาลสิชลที่มีนายแพทย์อารักษ์วงศ์วรชาติผอ.โรงพยาบาลสิชลเปิดรับดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กทมที่ตกค้างในระบบของสายด่วน หนึ่ง สามสามศูนย์ ไม่สามารถหาหน่วยบริการมาดูแลได้โดยเป็นการดูแลแบบ Home Isolation ก็ถูกร้องเรียนอย่างหนักว่าได้เข้าโครงการ Home Isolation ของโรงพยาบาลสิชลว่านับตั้งแต่วันที่สองสิงหาคมจนถึงวันที่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมาโรงพยาบาลไม่เคยโทรมาสอบถามอาการของเธอไม่เคยมีแพทย์วิดีโอคอลไม่เคยได้รับเครื่องมือตรวจวัดสัญญาณชีพเช่นเครื่องตรวจออกซิเจนที่ปลายนิ้วปรอทวัดไข้ยาชนิดต่างๆช่วงเวลาดังกล่าวเธอต้องรักษาอาการตามมีตามเกิดเปิดจาก YouTube อ่านจากโลกออนไลน์ฝากให้เพื่อนบ้านออกไปซื้อเครื่องสมุนไพรเช่นข่าตะไคร้ยาฟ้าทลายโจรมากินรักษากันโดยลำพังที่ทำให้เจ็บปวดเข้าไปใหญ่ไม่ใช่การทิ้งคนไข้ทั้งที่รับผิดชอบดูแลนั่นก็คือทุกโครงการที่ทีมแพทย์ชนบทวางเครือข่ายเข้าไปรับผิดชอบอยู่นี้ล้วนสามารถนำไปเบิกเงินกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการเข้าตรวจ เอ ที เค ในพื้นที่สามารถเบิกได้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อคนอีกทั้งแพทย์ที่ไปดูแลคนไข้สปสช.จะจ่าย หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อวันและจะดูแลไม่เกิน สิบสี่ วันฉะนั้นเงินที่หน่วยบริการจะเบิกกับสปสช.สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อคนซึ่ง หนึ่งพัน บาทที่จ่ายนี้จะมีค่าอาหารค่าโทรศัพท์วิดีโอคอลคุยกับคนไข้ทำให้นึกสงสัยว่าทีมแพทย์ชนบทจะยังคงรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีที่สะสมมาต่อไปได้หรือไม่หากประธานแพทย์ชนบทยังสนับสนุนฝักใฝ่หรือเป็นเบี้ยให้พรรคการเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหากเป็นแบบนี้ต่อไปนักบุญจิตอาสาที่แท้จริงจะยังคงมีต่อไปได้อย่างไรเหยี่ยวข่าววงในรายงาน